เราจะให้พระเอก เนื่องน้อยนะครับออกไปร้องเพลงโคราชให้พี่น้องได้รับฟังสักก่อนสองก่อนแล้วก็เป็นการร้องส่งดวงวิญญาณนะครับของคุณแม่สุกัญญาพรหมกระโทกด้วยนะครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่ในช่วงของคอนเสิร์ตจนนี้ก็ให้ศิลปินได้สับเปลี่ยนเครื่องแต่งกายไม่ให้ท่านผู้ชมได้เงียบเหงาเอาลองมาฟัง เพลงโคราชสักสองก่อนเนาะครับเนาะฟังไหมครับ อ้าวไม่ฟังก็งดครับ เอาฟังนี่เอ๊ะ
โอ
หูเชิงอือเครื่องเสียงดัง เหมือนไม่เหมือนก็ลองฟังเอาเถอะครับเขาเป็นลิเกครับ
โอ้
ตบมือให้หมอเพลงจังหน่อยดูครับอุดหูมาแต่โคราชเลยเชียว ก็คือคันเด้อ
ตั้งใจมามันและเนื้อมาเมนคณะลูกเป็ดปากเบนและนาเจ้าภาพนาพี่น้องเอ๋ยได้ตั้งคณะมามายา ชื่อเสียงเดิมโด่งดังคนดูเคยจ้าง ก็จำได้เล่นสนุกจนจุกทองไม่มามองมามวน ไม่มีข้างเป็นทุกข์ค่าดีดกีตาร์ต้องถูกพอถึงเล่นชาแต่หาตลอดมอบความสุขให้ทุกทุกคนนะสุขให้ทุกทุกคนถ้าทุกคนสนับสนุนก็จะได้ถูกคุณ และถูกเคย เห็นฝรั่งนั่งเรือสปีดบางคนก็ติดน้ำโคกสไปทีมงานดีทันฉิมพลีสรรสร้างให้เป็นบอสใหญ่ใจสปอร์ตนักแสดงดีมีลีลาคัดเลือกมา ให้ชมตลอดแม่ใหญ่เอ้ยนั่งหัวเราะลูกเป็ดน้ำตาเล็ดน้ำตาไหลจนไม่ได้รับตัง
ขอบคุณครับเจ้าภาพหมอเพลง
เลย
เชิงคือไหมล่ะ เอาอีกไหมล่ะ
ขอบคุณครับ
เอาขอบคุณครับนี่คนโคราช
ขอบคุณครับ
เอาเชิงจีดีกว่าลิเกเลยเด้อ โอ
ขอบ้คุณครับ
วัดสิไงเนาะขอบคุณครับที่หอมหูหมอเพลง
เอาใหม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คาดว่าจะมีเคราะห์ทั้งคู่
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับหอมได้ครับไม่เคยถือเนื้อถือตัวกับคนโคราชบ้านเอง
ขอบคุณพี่ชายนะครับพี่ต้นเอาเรียนก่อนไม่ใช่เอารางวัลไปมืดแล้วล่ะวะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องชายเด้อที่มีรางวัลให้หมอเพลง
ว่าต้องส
มาก่อนมารถเก๋งครับ
ูญชีวิตนะเอ่ยสิ้นสุดทั้งมนุษย์ทั้งสัตว์แต่พอขาดธาตุและนาดวงวิญญาณเม สุกัญญาเอ
ชัยยาชาชิชัย
่ยทั้งสี่ ขอให้ดวงวิญญาณเมสุกัญญานี่จงไปสู่สุคติลอยละลอง ไปพรหมโลกอย่ามีทางโศกทางเสือ
ใช่ใช
ให้บุญสนองหาวันนำไม่ว่าเคยทำไว้วันไหนจงเป็นบันไดพระตายไปสู่ชั้นสวรรค์
่
ชั้นสวรรค์กับญาสนิทพี่น้องอย่าห่วงหาวันแน่ วันนั้นเอง แม่จงไกลจากอเวจีวิญญาณอย่ามีไปโบกไปพองให้แม่สุกัญญานี่ได้บรรทมบนวิมานทองสุขสบายไปพร้อม มีแต่นางฟ้านางสวรรค์เป็นบริวาร มาโอบมาอ้อมมีอาหารทิพย์ไม่ต้องหยิบมาอมก็อิ่มมา เอาขอเสียงเจ้าภาพหน่อยครับ วันนั้นบ่เป็นวันงามเอ่ยวันหมอ
แถมอีกจะกรอนกับแถม
ไม่ต้องมัวรอและนาเจ้าภาพนาพี่น้องเอ่ยถึงวันใหม่ ทุกท่านมาดูการแสดงไม่เคยแล้งน้ำใจมีความสุขชื่นมื่นเถมยังยืนรางวัลมา ว่าโชคจงช่วยรวยนั้นให้รวยนานรวยนี่ให้มอบรางวัลให้หมอลิเกถูกหวยรวยนะ หวยรวยนะให้รวยถือรวยนับแล้วอย่าได้รวยอับมา
ใช่ใช
รว่ยนนนะ ไม่ต้องหาบหาบคนคนไม่ต้องคนคน คัวคัวเลขท้ายสองตัวสามตัวทั้งล่างทั้งบนให้โดนคักคัก ใครมอบรางวัลให้ลูกซื้อหวยให้ถูกได้เงินมากๆแต่ถ้าใครไม่ให้ก็ให้ซื้อเฉียดไปเฉียดมาเนื้อตามน มน ตอนนี้ยังทันนะครับ คนไหนไม่อยากเฉียดก็รีบมานะครับ ขอบคุณครับ
กราบขอบคุณครับที่มีเสียงปรบมือนะครับ ให้กับพระเอกเนื่องน้อยนะครับ